ก่อนจะหันไปมองทางต้นเสียง แต่แล้วก็ได้พบเจอกับสิ่งที่ไม่คาดคิด จุดที่ควรจะมีกลุ่มวัยรุ่นตั้งวงสังสรรค์รอบกองไฟ อย่างที่ได้ยินตอนนั้น กลับไม่มีใครอยู่ตรงนั้นสักคน มีเพียงกลุ่มควันก้อนใหญ่ลอยอยู่หลังดับไฟ ซึ่งตอนนี้มันรวบรวมตัวจับกันแล้วกลายเป็นรูปลักษณ์ที่คล้ายกับหน้าของคน ใบหน้านั้นค่อยๆหันมาทางหลวงพี่ ตอนนี้ท่านทำได้แค่เพียงนั่งตัวเกร็งด้วยความกลัว ควันก้อนนั้นก็ค่อยๆจับตัวกันใหญ่ขึ้น จนดูแล้วเหมือนกับรูปร่างผู้ชายสีขมุกขมัว ร่างนั้นค่อยๆเดินมาทางนี้ทีละน้อย ซึ่งมืออีกข้างหนึ่งก็กุมท้องไปด้วย